ขาตรงคนที่เหมือนเจ็บนะครับเนาะ
โอเคเอาถ่ายไปหลายภาพ
พรบไปไหน
คนอย่างไร
ขอทางหน่อยครับ
แพงเลยเหรอ
เลยโก้งเลยโก้งว40เป็นมอไซค์ชนแผงกั้นนะครับ หน้าบริษัท
ใกล้มีจานทีวีสักเครื่องไหม
มีครับ
นี่มีของกันทีวีเลย
ส่งใหญ่ไปเลย
โอ้นี่นะ ยันออกจานทีวีก็ได้คนหนึ่งว่าสองเปลี่ยนที่ใจยังไหม ที่ใจยังก็ที่ใจ